สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมครับ ก็หนึ่งมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะครับผมวันนี้นะคะกระต่ายหมายฟันกลับมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบนี้จะมาแบบไหนไปดูกันครับ อ่ามาในส่วนของ รังผึ้งนะคะ เดี๋ยวนี้คือไม่พ้นรังผึ้งจริงๆทุกคน ต้องบอกเลยว่าชุดนี้นะคะเผื่อแบบหลายๆคนนะคะยังไม่มีเนาะเป็นชุดกระต่ายหมายฟันนะคะ ถ้าผู้หญิงเนี่ยก็จะคุ้นๆกับทรงผมแบบนี้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยพี่แก้วชุดนี้สีนี้ก็มีแล้ว คือพี่แก้วก็สะสมมา แทบจะทุกสีแล้วแหละ ก็เอาจริงๆเหลือแค่ สีนี้หรอ กับสีนี้ อือหือ พี่แก้วดูแป๊บหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าโทเค็นกับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าโทเค็นนะคะ แต่ว่าพี่แก้วอาจจะยังไม่ได้เอานะคะ เพราะว่ามันมีสีที่พี่แก้วเนี่ยชอบไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้เรามาวางงบกันดีกว่าว่างบ หนึ่งพัน เพชรพี่แก้วจะได้กี่โทเค็นกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนึ่งพัน เพชรของพี่แก้วเนี่ยจะได้โทเค็นมากี่โทเค็นนะคะ เดิมเนี่ยพี่แก้วมีอยู่ สิบสอง โทเค็นนะครับ แล้วก็มีเพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ พี่แก้วมีตั๋วเพชรสีดำอยู่นะครับ ก็เอามาใช้เป็นส่วนลดได้นะคะ ถ้างั้นพี่แก้วขออนุญาตเริ่มสุ่มเลยละกัน ทุกคนใครดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะครับผมใครที่เอ่อรอมาก็กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่า เฮ้ยมีโทเค็นอยู่พอดีเลยกำลังรออยู่เหมือนกันก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ มา อือหือ ถ้าหนึ่งร้อยออกนี่จะดวงดีมากเลยนะ หรือไม่ก็ออกชุดที่แบบมันยังไม่มีอ่ะ เออ ช่วงนี้พี่แก้วไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะครับ ก็เลยแบบไม่ไม่ได้เอานะฮะ แต่ว่าจะสุ่มเป็นแนวละกันว่า หนึ่งพัน เพชรเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ ถ้า หนึ่งพัน เพชรพี่แก้วต้องเหลือเท่าไหร่นะ พี่แก้วคำนวณเพชรก่อน ลืมเลย มันมีอยู่ อ๋อ มันต้องลบ หนึ่งพัน เนาะ พี่แก้วต้องเหลือเพชรประมาณหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหก อ่ะ โอเค ยัง ยังไปต่อได้ครับ ยังไปต่อได้ ยังไปต่อได้ ใครที่ยังไม่ติดตามฝากติดตามเป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่แก้วทำคลิปลงนะครับ อือหือ ร้อยไม่มาเลยเหรอ ปึ๊บ หู ปึ๊บ ปึ๊บ ออกสอง ออก โอ้โห สองรัวมาก น่าจะรอบสุดท้าย จริงๆ จริงๆไม่ถึงรอบสุดท้ายเลยนะ ถ้าอย่างนั้นพี่แก้วเท่านี้ละกัน เพราะว่ามันขาดอีกนิดเดียวอ่ะ อีกประมาณแบบสามสิบกว่าเพชรเอง มันก็จะครบ หนึ่งพัน เพชรนะฮะ ถ้างั้นเรามาดูกันว่าพี่แก้วนะคะ วางงบประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะคะ ได้มา หนึ่งสี่สี่ ลบ สิบสอง โทเค็น ประมาณ หนึ่งพัน เพชรเนี่ย พี่แก้วได้มาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง โทเค็นนะคะผมก็ลองดูละกัน ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีโทเค็นเลย มันใช้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมเผื่อเผื่อใครเอาชุดนี้นะ เพราะว่าพี่แก้วไม่แน่ใจว่าชุดอื่นอ่ะมันใช้โทเค็นมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่าพอมันมีหมดแล้วมันจะมองไม่เห็นนะคะ ถ้า สองเจ็ดเก้า ก็คูณสองหรอ ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองพัน เพชรสำหรับสีนี้นะครับ โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าดวงดีก็ออก หนึ่งร้อย อะไรอย่างนี้ แต่อันนี้คือไม่มี หนึ่งร้อย ออกนะฮะ ยังไงใครรอหรือว่าไปสุ่มกันมาบ้างแล้ว ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างละกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวันคลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่นหรือ